เราอยู่กับน้องภูมะนะครับ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเคยเรียนที่นี่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ทุนไปเรียนที่ประเทศจีนนะครับอ่ะเดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อยครับภูมะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อนายภูมิสัญญาประดิษฐ์ชื่อเล่นชื่อภูมิครับอยู่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีชั้นม.6 ครับ
โอเคครับวันนี้เนี่ยก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับกับนักเรียนที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่หลายๆคนเรียนภาษาจีนแล้วก็อยากจะไปเรียนที่ประเทศจีนนะครับอ่ะมาดูคุณแตง list คำถามไว้ประมาณ10คำถามนะครับตอบแบบสบายๆกันได้เลยนะเพราะว่าเราก็ตอนเรียนกันมาค่อนข้างนานนะครับอันดับแรกเนี่ยตอนที่เริ่มเรียนภาษาจีนเนี่ยรู้สึกว่ายากไหมตอนเรียนจีนครั้งแรกตั้งแต่ตอนไหนก็ได้แล้วแต่เลยครั้งแรกของเราในชีวิตอ่ะเออ
ก็ครั้งแรกที่ ได้ลองเรียนภาษาจีนก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยากมาก
อืม ยากใช่ไหมยากตอนนั้นกี่ปี
โอ้ตอนนั้นตั้งแต่อนุบาลเลยครับตัวเล็กๆอยู่เลยครับ
เด็กๆ baby นะอ๋อ
ใช่ครับเรียนโรงเรียนจีนตั้งแต่เด็กเลยครับ
baby อ๋อคือมาทางสายนี้ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่ายากแล้วเราชอบไหมตอนนั้นชอบไหม
ใช่ครับ มันมีความรู้สึกว่าพอเรียนไปเรื่อยๆแล้วมันสนุกก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากจะทำมันให้ได้ดีด้วยครับ
อืมเริ่มมาชัดเจนตอนไหนชัดเจนว่าฉันจะเอาดีทางจีนเนี่ย
ช่วง กำลังจะเข้าสู่มปลายนะครับรู้สึกว่า
อืม มปลาย มสามเหรอกำลังจะเข้าสู่มปลายหรือว่า
กำลังจะเข้าแบบมสามนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเข้าศิลป์จีนของที่โรงเรียนแล้วก็
มสามอืม อืม
น่าจะเป็นอะไรที่ยากแล้วท้าทายเลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะทำมันให้ได้ดีด้วยครับ
อืมคือจะบอกว่านักเด็กนักเรียนนะครับที่เรียนศิลป์จีนเนี่ยหน่วยกิตเขาก็จะเยอะใช่ไหมฮะแล้วมันจะมีผลต่อเกรดรวมใช่ไหมพอมีผลต่อเกรดรวมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของตอนที่เราไปเรียนต่อในระดับมหาลัยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้อันดับที่สองนะครับอะไรคือจุดที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจจริงจังกับภาษาจีนเอออะไรล่ะที่มันทำให้เราแบบฉันจริงจังมาแล้วนะเพราะเรื่องอะไร
เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีความยากที่
อืม
เราพยายามที่จะก้าวข้ามมันนะครับทำให้มันเกิดความท้าทายแล้วก็อยากจะทำมันให้ได้เต็มที่มาก
อืม อืม อืมโอเคนี่เนาะก็เหมือนกับว่าแบบเอออยากจะทำลายกำแพงตรงนั้นด้วยเนาะใช่ไหมเพื่อที่จะแบบเออ
ๆใช่ครับ
unlock limit ตัวเองนะครับทีนี้เนี่ยแน่นอนแหละตอนที่เราแบบจริงจังตอนที่เราอย่างเงี้ยคือคนที่เรียนจีนเนี่ยหลายๆคนต้องเจอว่าการคัดจีนใช่ไหมคัดจีนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับทุกคนก็คือแบบคัดจีนไม่ได้แปลว่าคัดแค่รอบสองรอบนะเขานับกันเป็นหน้านะและถ้าสมมุติว่าเรียนตลอดปีการศึกษาเนี่ยโอ้โหบางทีหนามากอ่ะหนาแบบหนามากๆ ไอหนายิ่งกว่าปฏิทินจีนนะนึกออกไหม <laughs> มันแบบเออมันหนาจริงๆนะครับแต่มันก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะจำตัวจีนแต่ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันก็มีแล้วก็อาจจะแบบ ฝึกพิมพ์ฝึกอะไรเข้ามาได้นะครับพิมพ์ตัวอักษรจีนมันจะได้เรื่องของการเช็คพินอินไปในตัวแล้วก็เรื่องของตัวอักษรจีนนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ว่าคัดจีนเนี่ยแน่นอน เคยท้อไหม มีจุดท้อไหม
มันมีจุดที่ท้อเหมือนกันครับเพราะว่าแบบเคยตั้งเป้าเรื่องเกรดเรื่อง
อ่ามีไหม อืม อืมอืม
คะแนนให้ได้แบบเกรด3.5ขึ้นแล้วมันทำไม่ได้ตามที่ตั้งแต่ก็พยายามที่
อ่า ตามที่หวัง
แก้คือหาจุดว่าทำไมเราถึงทำได้ไม่ดีแล้วก็ปรับตรงนั้นนะครับ
อืม อ๋อเข้ามาดูนะว่าเอ้ยเป็นเพราะอะไรใช่ไหมแล้วก็มาแก้ไขจุดนั้นนะมันกับอุดรอยรั่วของตัวเองอะนะครับทีนี้ ตอนเนี้ยคือแสดงว่าถ้าคนที่เรียนจีนแน่นอนเราจะต้องเข้ารู้จักคำว่า HSK ถูกไหม HSK เนี่ยก็คือการสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีนถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ TOEIC TOEFL ในของจีนเนี่ยก็คือ HSK ทีนี้คำถามที่สี่นะก็คือว่าตอนที่เรารู้ว่าตัวเองสอบ HSK ผ่านนะ ดีใจไหมรู้สึกยังไงดีใจไม่ดีใจอยู่แล้วแหละเออ
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยเพราะว่าพยายามที่จะทำให้มันผ่านแล้วมันผ่านจริงๆครับ
เออใช่ไหม เออใช่ อืมก็คือว่า เอาจริงๆมันก็รู้สึก ความที่ว่าภูมิใจในตัวเองนะเพราะการที่เราภูมิใจในตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้เนี่ยเราอยากจะไปด่านต่อๆไปด่านต่อๆไปเนาะเก็บเลเวลนะแล้ว HSK มันไม่ได้แปลว่าเก็บมาแล้วแค่เอามากอดเฉยๆไงมันทำให้อนาคตเราดีขึ้นไงเพราะว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยใช้ในการเรียนต่อใช้ในการขอทุนใช้ในการไปเรียนต่อที่ประเทศจีนถ้าเป็นสำหรับคนทำงานก็คือในหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนสายงาน เปลี่ยนตำแหน่งก็คือขึ้นตำแหน่งเปลี่ยนสายงานบางทีเนี่ยถ้าได้ HSK ก็อาจจะบวกเงินเพิ่มเติมเช่นเงินค่าภาษาอะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับ คำถามต่อไปนะครับคือคำถามที่5นะครับภาษาจีนเนี่ยช่วยอะไรในการไปแลกเปลี่ยนที่จีนบ้างแน่นอนเราไปที่จีนใช่ไหมแล้วไอ้ภาษาจีนที่เรามีความรู้วิชาติดตัวของเราเนี่ย ช่วยอะไรบ้างแน่นอนมันช่วยอยู่แล้วแหละ
มองว่าช่วยในเรื่องการที่เราไปแล้วเราไปใช้ชีวิตประจำวันในช่วงแรกๆครับเราจะ
อืม อืมอืม
เหมือน เป็นการเปิดประสบการณ์ถ้าเรามีพื้นฐานภาษาจีนอยู่ก็จะช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ
อืมช่วยเปิดโลกนะง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราต้องการกินข้าวเราอยากจะเข้าห้องน้ำเราอยากจะไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นน่ะถ้าเราพูดจีนไม่ได้แล้วถ้าฝั่งนู้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็ต้องพยายามที่จะพูดจีนได้แน่นอนนะครับอีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่นักเรียนไม่ต้องกังวลเลยนะครับคือว่าหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเรียนจีนนะไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยเราจะพูดผิดพูดถูกเขาจะเข้าใจไหมนะจริงๆเนี่ยชาวจีนเนี่ยเขาก็จะพยายามฟังให้เราเข้าใจเหมือนกันนะเขาก็พยายามเข้าใจเราอ่ะเหมือนกับที่เราพยายามเข้าใจฝรั่งนะเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคทีนี้เนี่ย เคยมีเหตุการณ์ไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเอ้ยดีนะที่มันพูดจีนได้ตอนเนี้ยเออตอนนี้มีไหมอืมมีไหม
มันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าแบบพอขึ้นมปลายมาแล้วก็เพื่อนในห้องไม่สามารถสื่อสารกับเราชื่อที่โรงเรียนได้และเราช่วยสื่อสารให้เพื่อนเข้าใจได้ครับ
อืมอืม อ่า เป็นทั้งล่ามเป็นทั้งผู้ช่วยอาจารย์เลยใช่ไหมก็รู้สึกว่านอกจากได้ความภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่านะใช่ไหมเหตุการณ์นี้ดีนะที่ช่วยพูดจีนได้แถมยังช่วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
save เพื่อนๆด้วยนะ <laughs> ทีนี้มาดูข้อที่7นะครับนี่ถามว่าการเรียนกับอาจารย์แตงเนี่ยเป็นยังไงบ้างแตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้าง
มันแตกต่างตรงที่ว่าแบบ
อืม
เรียนกับอาจารย์แตงคือเข้าถึงตัวเด็กกว่าแล้วก็อธิบายจุดที่ใช้ในการไปสอบได้เข้าใจด้วยครับ
อืมก็คือไม่ได้ใช้ภาษาที่แบบยากหรือว่ามาเป็นสายพ่นไฟอะไรอย่างนี้นะคือต้องบอกก่อนว่าการเรียนเนี่ยนะครับว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใส่ที่มันยากไปมากๆเสมอไปนะเราก็ต้องดูว่านักเรียนคนนี้เนี่ยเขา
ใช่ครับ
มีรอยรั่วตรงไหนที่เราต้องอุด แล้วก็ค่อยๆไต่ step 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 ขึ้นไปนะครับอ่ะทีนี้ข้อที่ 8 นะครับ สิ่งที่ได้จากคลาสเรียนนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ภาษาจีนนะ มันมีอะไรอีกบ้างหลังจากที่ได้เรียนกับครูแตงเนี่ย นอกจากภาษาจีนแล้วได้อะไร
มองว่าแบบได้ฟังพวกประสบการณ์ที่ครูแตงไปแลกเปลี่ยนในการใช้ภาษาจีนนะครับทำให้แบบพอที่จะรู้วิธีการเตรียมตัวในการไปแลกเปลี่ยนบ้างครับ
อืม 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 อืมก็คือว่าของแบบเนี้ยบางอย่าง มันไม่ได้มีอยู่ในตำราถูกไหมมันก็จะต้องมาแบบเช่นกะอะไรหลายๆอย่างอะเช่นไม่ว่าจะเราจะได้ลองผิดหรือลองถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางอย่างเนี่ยสิ่งที่ครูแตงเคยไปประสบมาเนี่ยหรือว่าเคยไปสัมผัสมาเนี่ยบางอย่างที่เราพลาดที่เราอะไรไปแล้วก็จะได้มาบอกเด็กๆนะว่าอย่าพลาดแบบเราพลาดในความหมายนี้ก็คืออาจจะแบบเอยอาจจะเสียเวลาหรือว่าอาจจะเสียเงินโดยใช่เหตุหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับก็จะบอกทางลัดให้กับนักเรียนเนาะ ต่อไปข้อที่ 9 นะครับ นี่อะไรคือสิ่งที่อยากบอกกับเพื่อนๆ ที่กำลังลังเลนะว่าเอ๊ะเราจะเรียนจีนดีไหมอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบลังเลอยู่ครับ
มองว่าหลายๆคนที่กำลังลังเลครับคือเขามีความคิดที่ว่าจีนเป็นอะไรที่ยากมากจน
อืม อืมอืม
อาจจะไม่อยากเรียนหรือว่ากำลังลังเลอยู่ก็คืออยากให้มองว่า
อืม อืม
ความยากเนี่ยมันคือความท้าทายที่พอเราข้ามผ่านไปไม่ได้เราจะสนุกไปกับมันครับ
โอ้ดีมากเลยคืออันเนี้ยเจอบ่อยนะหลายๆคนที่เจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือนักเรียนเองเนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าเนี่ยหนูอะภาษาอังกฤษหนูไม่เก่งอะแล้วภาษาจีนหนูจะไหวเหรอเอาจริงๆนะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ได้แปลว่าจะไม่เก่งภาษาจีนนะ เพราะว่ามันคนละแบบกันคนละเรื่องกันนะครับคือภาษาจีนเนี่ยเชื่อไหมว่าคนที่เป็นคนไทยเนี่ยการออกเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเราจะโคตรได้เปรียบฝรั่งเลยนะครับต้องลองดูเปิดใจนะครับแล้วก็ลองทำความเข้าใจมันซึ่งครูแตงจะสอนให้แบบง่ายที่สุดนะจะใช้หลักที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยสิ่งที่เราได้แบบคุ้นเคยนะครับก็มาประยุกต์กับมันตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้คำถามสุดท้ายแล้ว คิดว่าภาษาจีนจะเป็นแต้มต่อสำหรับเราในอนาคตบ้างไหมคือสำหรับในอนาคตเราเนี่ยเราคิดว่าแบบเอ้ยภาษาจีนเนี่ยดีนะที่ฉันมีภาษาจีนแล้วเราเป็นได้ภาษาจีนเป็นแต้มต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มองว่าจีนมีการขยายไปทั่วโลกในทุกๆด้านทำให้ถ้าเรามีทักษะในด้านภาษาจีนนะครับเราจะสามารถไปได้ในทุกๆที่เลยครับ
อืม อืมก็เหมือนกับว่าไอ้คำถามนี้ไอ้คำตอบนี้ดีนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องเล่าประสบการณ์ก่อนตอนนั้นก็คือตอนปิดเทอมม.5 ขึ้นม.6 ตอนสมัยครูแตงนะประมาณโอ้โหหลายหลายหลายสิบปีมามากๆแล้วประมาณปี254กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเราเป็นนักเรียนมปลายนี่แหละนะครับแล้วก็ตอนนั้นปิดเทอมช่วงซัมเมอร์นะครับก็ได้ไปมีโอกาสไปเรียนที่นั่นก็คือพ่อส่งไปที่ปักกิ่งตรงนั้นไปที่มหาลัยตรงนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เราภูมิใจในการที่เราได้พูดจีนจังเพราะว่าเรามีเพื่อนหลายๆชาติ เช่นเราอาจจะมีเพื่อนสเปนฝรั่งเศสอิตาลีแต่เราอาจจะพูดภาษาสเปนฝรั่งเศสอิตาลีไม่ได้หรอกแต่เราพูดภาษาจีนกับคนเหล่านั้นได้เท่ากับว่าเราก็จะมีความรู้อะไรที่เราได้มาแลกเปลี่ยนโดยที่ใช้ภาษาจีนเป็นสะพานในการเชื่อมกันนะครับก็นี่แหละครับคือข้อดีของการได้เรียนภาษาจีนเนาะแล้วก็ จากเด็กที่ไม่คิดว่าตัวเองจะเก่งภาษาจีนนะแต่พอได้เก่งภาษาจีนแบบครูแตงเนี่ยตอนแรกไม่คิดเลยนะว่าจะได้แบบมาถนัดทางภาษาจีนนะแล้วก็พอได้ลองทำเนี่ย ก็ดีแล้วพอได้ไปที่จีนมันก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นแบบน้องภูมิเนี่ยก็เวลาไปที่จีนก็จะได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็กลับมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเติมไฟแหละแล้วก็เป็นการผลักดันตัวเองเข้าไปนะครับโอเคก็วันนี้ขอบคุณมากนะภูมินะขอบคุณมากเดี๋ยวก็เจอกันนะครับครั้งต่อไปนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อย ติดต่อกันตอนที่ไปอยู่ที่จีนนะได้วิดีโอคอลกันนะครับโอเคภูมิขอบคุณมากครับ
ครับผม